ข้า
เออราชกุมารเทวทัตหม่อมฉันไม่เคยเห็นท่านทรงเป็นแบบนี้มาก่อนเลยควบคุมพระสติหน่อยเถอะ
ไม่
วันนี้นะมีคนตั้งใจ จะฆ่าสิทธัตถะ
เป็นเพราะพระเบื้องบนคุ้มครองสิทธัตถะจึงรอดมาได้
ใครกันที่มากระหายเลือดลูกข้า และใครเป็นผู้บงการ
จะใครอื่นนอกจากเทวทัต
เจ้าพูดอะไรเช่นนั้น
น้องพูดความจริงเพคะ
เทวทัตเป็นลูกของเจ้านะ เขาเป็นราชกุมาร เขาไม่มีทางทำเช่นนั้นแน่นอน
เขาเป็นลูกของน้องนี่แหละที่ทำให้น้องช้ำใจนัก เขาเจ้าเล่ห์เพทุบาย มีเขาคนเดียวที่กระทำต่ำช้าเช่นนั้นได้
เออ มันก็ไม่ถูกต้องหรอก ที่น้องจะโดยสรุปเช่นนั้นนะ
น้องรักราชกุมารทั้งสององค์เท่าเทียมกันทุกอย่างแต่น้องให้กำเนิดแค่องค์เดียว แต่น้องคิดเสมอว่าสิทธัตถะเป็นลูกของน้อง
มหาราณีประชาบดี พี่เข้าใจความรู้สึกน้อง แต่น้องอย่าคิดมากไปกว่านี้เลยรู้ไหม พระเบื้องบน จะเป็นผู้หาทางแก้ให้เราเอง
ราชกุมารสิทธัตถะ เอาชนะราชกุมารเทวทัตได้ ความสามารถของสิทธัตถะมีอิทธิพลต่อประสบนิกร แถมยังรูปงาม เขานี่แหละเหมาะสมกับลูกสาวของเรายิ่งนัก
ये आसमां ये पवन, तुम कहाँ।
प्रियतम। ये आसमां ये पवन तुम कहाँ प्रियतम।
आजा ओ सनम, आजा ओ सनम, हम कहीं खो जाएं।
ये आसमां ये पवन तुम कहाँ प्रियतम। कोयल ये बोली पंचम के स्वर में बसंत आ गया।
नाचे मेरी सजनी सरगम के लय में, दिल के धड़कनों में।
आजा मेरे चंद्रमा मैं तेरी प्रियतमा। आजा मेरे चंद्रमा मैं तेरी प्रियतमा। छुप क्यों हो गए सजना, तू ही मेरा अपना।
ये आसमां ये पवन, तुम कहाँ प्रियतम।
ये आसमां ये पवन तुम कहाँ प्रियतम।
आजा ओ सनम,
आजा ओ सनम
हम कहीं खो जाएं।
เดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยด้วยนะ
ท่านป้า ท่านป้าคะเยโสอยู่ที่ไหน
อ้าวโกมีมีอะไรเหรอนางอยู่ข้างในนะเจ้าไม่ได้มาตั้งหลายวันข้านึกว่าเจ้าต้องไปดูการประลองของเหล่าราชกุมารแน่ๆเลยนะ
เปล่าหรอกค่ะท่านป้าข้าไม่ได้ไปข้าถึงได้รีบมานี่เพื่อถามยโสธราไงคะ
โกมีสบายดีเหรอ
สบายดีจ้ะขอบใจแล้วเจ้าล่ะ
คุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปหาอะไรเย็นๆมาให้ดื่มนะจ๊ะ
ยโสจะดูแปลกไปนะวันนี้ มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
อะไรเหรอข้าแปลกไปตรงไหน
มีบางอย่างที่ข้าอธิบายไม่ถูก
ไหนบอกมาสิตกลงเป็นยังไงกันแน่
ก็ได้ข้ามองเห็นความฝันในดวงตาของเจ้ามันฉายแววออกมาจากดวงตา
ความฝันเหรอ
เห็นไหมล่ะดูสิหน้าเจ้าแดงก่ำเลยนะ
หน้าแดงเหรอ
ใช่นี่อยากฟังอีกไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเจ้าชักจะซนใหญ่แล้วนะจะบอกให้
โซนอย่างนั้นเหรอ ข้าเปิดเผยความรู้สึกได้เฉพาะกับเจ้าเท่านั้นแล้วนะจะมีใครอื่นที่ข้าจะไปรักมากไปกว่าเจ้าได้ล่ะแม่เลี้ยงของข้าจะไล่ข้าออกจากบ้านเพราะข้าไม่อาจบังคับให้ข้าแต่งงานได้จะเป็นความหวังเดียวของข้าเท่านั้น ข้าอยู่ไม่ได้ถ้าขาดเจ้าหรอกเจ้ารู้หรือเปล่ายโสธราเจ้าเป็นเพื่อนรักของข้าจริงๆนะ
ถ้าเจ้าเริ่มเนี่ยจะมักจะหยุดไม่ได้แบบนี้ทุกทีเลยรู้ไหมล่ะฮะโกมี ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะเล่าเรื่องการประลองของราชกุมารให้ฟังแล้วกัน
งั้นเหรอเป็นยังไงล่ะ
ราชกุมาร
ยโส
เออฮะ
ราชกุมารพระองค์นั้นเป็นใครรูปงามหรือเปล่า รูปงามแค่ไหนและทรงชำเลืองตามามองเจ้าหรือเปล่าล่ะฮะ
เงียบก่อนเถอะนาฟังข้าก่อน
ถ้าข้าเงียบแล้วก็แล้วใครจะเป็นคนถามล่ะถ้าไม่มีคำถามแล้วเจ้าจะตอบได้ยังไง
ไม่ต้องถามข้าแล้วล่ะแค่ฟังข้าเท่านั้นก็พอแล้วล่ะนะรู้ไหมโกมี ราชกุมารสิทธัตถะเอาชนะการทรงม้าต่อสู้ยิงศรแล้วก็ฟันดาบ ทรงเอาชนะราชกุมารทุกพระองค์เลย ฝูงชนต่างก็ตกตะลึงในความสามารถและปรบมือกันกึกก้อง มีคนโยนพวงมาลัยไปให้พระองค์ ผู้คนร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ มันคุ้มค่าจริงๆเลยนะที่ได้ไปร่วมชมพระองค์ในครั้งนี้
ไม่รู้ว่าพระเบื้องบนได้ทรงทอดพระเนตรอยู่หรือเปล่านะแต่ยโสได้ไปเห็นและมอบหัวใจให้พระองค์ไปซะแล้วล่ะ
บ้าเอาอะไรมาพูดเนี่ย
ยโส เครื่องดื่มจ้ะ
ขอบคุณค่ะท่านป้าค่ะ
ขอบคุณอะไรกันล่ะเจ้าก็เหมือนลูกสาวของข้าคนหนึ่งเหมือนกันแม่เจ้าเป็นยังไงล่ะตอนนี้
เอาตายแล้วล่ะถ้าข้ากลับไปช้าแม่ต้องโมโหมากๆแน่ๆเลยล่ะยโสเพื่อนๆเราจะไปรวมตัวกันในสวนนะ ไปเจอกันที่นั่นนะ ข้าต้องไปก่อนล่ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวเจอกันนะ
น่าสงสารนางน่าจะเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยนะ
ใช่ อย่างในราชวงศ์กษัตริย์ไง
ใช่ใช่ทุกคนน่าจะได้เกิดในราชวงศ์กษัตริย์พ่อของลูกอยากจะให้ลูกได้มั่นหมายกับคนในราชวงศ์กษัตริย์แต่ว่าลูกกลับอยากให้เพื่อนได้เป็นก็ได้ก็ได้
เฮ้ย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่จับได้แล้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่
นะ อืม เออ
โอ้โอ้โอ้ โอ้
จะตายแล้ว
เฮ้ย
นี่เลย โอ๊ยอยู่ไหนอะฮะ ไหน
นี่นี่นี่ทางนี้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 
ทางนี้แล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้แน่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 
ทางนี้
อ๋อ
โกมีรู้ไหมว่าจับใครได้อะ
ยโสธราเพื่อนผู้แสนสวยของเราไงล่ะยโสธราทีนี้ตาเจ้าเป็นบ้างล่ะรีบๆมาปิดตาได้แล้วนะ
ไม่เอาหรอกเจ้าเล่นขี้โกงอ่ะอย่ามาขี้โกงข้าหน่อยเลยนะ ข้าไม่เป็นหรอก
ไม่เอาหน้ามาฝึกซ้อมเอาไว้ดีกว่านะพรุ่งนี้เนี่ยเจ้าจะได้จับผู้ชายหล่อๆได้ยังไงล่ะไม่ดีหรอกเหรอฮะ
ฟังนะโกมีข้าไม่ชอบให้เจ้าแซวข้าแบบนี้เลยจริงๆนะเนี่ย
ก็ได้ลืมมันไปเถอะนะมาเล่นอย่างอื่นกันดีกว่าเอาไหมล่ะ
ดีงั้นเรามาเล่นอย่างอื่นกันต่อกันแล้วกันนะ
อ้าว อ้าวรับ
อ้าวอ้าว
อ้าว รับนะ อ๋อ อ้าว
นี่
อ๋อ แค่โดนแค่นี้ยังทำแก้มเจ้าแดงเป็นจ้ำเลยนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยรอยจูบของสามีคงจะทำให้หน้าของเจ้าอ่ะไม่เป็นแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะยโสธราว่าไงเหรอพวกเราว่ามา
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างอะฮะเล่าไปสิ
ที่ลานประลองน่ะถูกประดับประดาอย่างเลิศหรูเลยทีเดียว กษัตริย์จากทุกแคว้นปรากฏกายพร้อมๆกับราชกุมารี และราชกุมารที่ทรงรูปงามกว่าองค์อื่นๆ ก็ปรากฏกาย และข้าก็ได้สบตากับราชกุมารสิทธัตถะ
แล้วมันเป็นยังไง
ข้ารู้สึกปั่นป่วนขึ้นภายในกายของข้า
จริงเหรอ แล้วมันเป็นยังไงต่อไปล่ะ
เขาเริ่มการประลอง และข้าก็ยิ่งอยากรู้อยากเห็น
แล้วไงล่ะ
ใจข้าเต้นระทึกไม่เป็นสั่น ยิ่งสิทธัตถะลงมาประลองด้วยล่ะใจข้ายิ่งเต้นแรงขึ้น ไม่เป็นจังหวะเลยทีเดียว และต่อจากนั้น ความกล้าหาญ และความสามารถของพระองค์ทำให้พระองค์ เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ข้าก็ยิ่งรู้สึกเปรมปรีอิ่มเอิบใจยิ่งนัก
แล้วการประลองเป็นยังไงบ้างล่ะฮะ
ไม่มีใครเอาชนะพระองค์ได้ พระองค์ชนะทุกคนในทุกศาสตร์การต่อสู้ ในการยิงศรฟันดาบหมัดมวยและขี่ม้าไม่ว่าอะไรพระองค์ก็ทรงเหนือกว่าใครๆทั้งนั้นพระองค์ชนะหมด มีช่วงหนึ่ง ที่ทุกคนเข้ามารุมแต่พระองค์ก็เอาตัวรอดได้ และในที่สุด ชัยชนะก็มาสู่พระองค์พระองค์ทรงพระปรีชาจริง
และเป็นยังไงต่อไปล่ะ
ๆมหาราชทรงประกาศว่าชัยชนะเป็นของราชกุมารสิทธัตถะ พสกนิกรพากันโห่ร้องเพื่อสรรเสริญพระองค์ และโยนดอกไม้เพื่อเป็นเกียรติแก่พระองค์ และตอนนั้นเอง ข้าก็ลืมตัวไปชั่วครู่ ข้าโยนพวงมาลาในมือข้า ไปกลางลานประลอง ไปคล้องคอราชกุมารสิทธัตถะเข้าพอดีเลยล่ะ
พระองค์ทรงเป็นที่หนึ่งจริงๆเลย
อือฮะ
แถมพระองค์ยังทรงเอาชนะหัวใจของสาวงามอันดับหนึ่งอีกด้วยนะเนี่ย นี่ข้าพูดถูกหรือเปล่า